สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับยายพาไดแล้วค่ะมื้อนี้สิมาส่วนพี่น้อง แกงเห็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเก็บมาแล้วก็มาแกงกินเองเนาะพี่น้องตอนนี้กะ อ่า เอาบักพริก ลงไปตะไคร้ลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แกงง่ายๆใครก็แกงได้พี่น้องแกงเห็ด แกงง่ายๆใครก็แกงได้ คนๆจากหน่อยกระถิงไว้ให้มันเดือดปุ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 ดเนาะ ให้มันเดือดประมาณยี่สิบสามสิบนาทีพุ่นละจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปเนาะ เขย่าขวดทุกครั้งก่อนดื่ม <laughs> ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกพ่อใหญ่ไหม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ อ่า ผงนัวยายประดาก็สิใส่ตอนนี้พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายสูตรยายประดาเอง จ้ะ เต็มหม้อเลยพี่น้องเลย แกงเห็ดสดร้อนๆเนาะอากาศเย็นๆ เยอรมันอากาศเย็นแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าเห็ดก็ยังออกอยู่เนาะพอได้แกงพี่น้องบ่หลายทั้งบ้านยายประดาเห็ดออกบ่หลายปีนี้นะ แต่ก็พอได้แกงอู้หน้าตา หน้าตา โอเค หน้าตาก็จะมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ทิ้งไว้จัก ให้มันเดือดปุดๆประมาณยี่สิบสามสิบนาทีพุ่นละพี่น้อง เนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเอา ผักอีตู่ใส่พี่น้อง ยายประดาแกงเป็นดอกเป็นดอกเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เป็นดอกจุมุจิมิเลยพี่น้องมึง มาเด้อค่ะเด้อมาซดฮ้อนๆน้ำกันนะ โชว์ แต่ดอกตุมุติมีพี่น้องมึงนะ เนาะ อืม แกงเป็นดอกเลยจ้ะแต่ดอกตุมุติมีมึงเนี่ยน่ะเห็นบ่ น่ะเห็นบ่ แต่ดอกตุมุติมิเลย อืม คนไปบ่ให้มันติดหม้อเนาะพี่น้องเนาะ คนไปไม่ให้ติดหม้อ จ้ะ อ่ะโอเคพี่น้อง ถ้าให้มันเดือดก่อนเนาะ ถามเดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัดก่อน กะ สิเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง ก็คนไปเรื่อยๆเนาะ คนไปเรื่อยๆเริ่มสิเดือดแล้วค่ะ เริ่มสิเดือดแล้ว ก็ให้เพิ่นเดือดประมาณยี่สิบสามสิบนาทีเพื่อความชัวร์เนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้ อันเมา เมาเห็ด เห็นบ่พี่น้องกำลังเดือดปึ๊ดปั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 ดเห็นบ่คุณ เนาะ เดือด ทายเห็นสัตว์เลยพี่น้อง ตอนเก็บตอนแกงเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ปิดฝาหม้อไว้จ้ะ ฝาหม้อปิดไว้เนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งตอน ตอนกัน มันสุกเนาะ โอเคพี่น้องคุณ เดือดอุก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 แล้วบัดทีนี้ สุกก็เด้อค่ะบัดทีนี้บัดทีนี้สิใส่ นางเอกลงไปเนาะ นางเอกของเรื่องผักอีตู่มาเป็นสวนคือเก่าพี่น้อง ปุ่น แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะบัดทีนี้ต่อไปก็เป็นขั้นตอน ซดร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อค่ะพี่น้อง มาซดร้อนๆนำกันค่ะอากาศหนาวๆเนาะ แกงเห็ดผึ้งหวานแกงแกงเห็ดผึ้งกรอบผึ้งเลือดเนาะค่ะเนาะ ที่เยอรมันค่ะครัวเยอรมันพี่น้องดอกใหญ่ๆตุ่มๆมาเด้อค่ะเด้อมาซดร้อนๆนำกันจ้า